สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตาริโมมาโซค่ะ เป็นกำนันของตำบลกอตาตระค่ะ วันนี้เราก็มาทำจิตอาสานะคะของ บ้านหมู่ที่สามบ้านอาตาคุงโอค่ะ วันนี้เราก็มาในโซนของบ้านกะมูติงค่ะ ก็คือเราก็มาพัฒนาสองข้างทางนะคะ เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมาของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ ทำให้พื้นที่ของเราก็มีความสวยงามค่ะ เพื่อที่จะให้คน ที่สัญจรมาทางนี้ ให้มีความสะดวกนะคะ
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู คิดดู ถ้าหากว่าใจโอเคทำเรื่องเท่ๆอันนั้นน่ะเอาอยู่ เอาอยู่ ระดับความมันการันตีอารมณ์ฟรีๆอันนี้สิฉันสู้ ไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit ไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเหมือนคนอื่นออกจะเต้นจะตื่นเป็นตั้งแต่เช้าตรู่แปลกกว่าใครใครเข้าหน่อยไอเรามันสุด